สำหรับรถ Kawasaki Ninja ZX-6R นั้นนะครับ ถือว่าเป็นรถซุปเปอร์สปอร์ตจากทางค่ายยักษ์เขียว ที่หลายต่อหลายคนชื่นชอบด้วยเอกลักษณ์การออกแบบและคาแรคเตอร์ของตัวรถ ซึ่งล่าสุดครับได้มีกระแสข่าวออกมาจากทางฝั่งญี่ปุ่นว่ามีโอกาสที่ในปี 2021 ข้างหน้านี้ เราจะได้เห็นการอัปเกรดในสเปคที่สูงขึ้นกว่าเดิมภายใต้รหัส ZX6RR นั่นเอง ความจริงแล้วนะครับ เราได้เห็นเวอร์ชั่นของรถสปอร์ต fairing ที่มีสเปคต่างๆ ที่สูงขึ้นกว่ารุ่นปกติมาแล้ว อย่างในกรณีของ ZX-10R และ ZX-10RR แต่นั้นแล้วนะครับ หากจะลองวิเคราะห์กระแสข่าวของ ZX-6RR ในตอนนี้นั้น ก็พอจะคาดการณ์ได้ว่าสิ่งที่อาจจะได้รับการติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่น ZX-6R ปกติ ก็น่าจะเป็นในส่วนของระบบกันสะเทือนแบบไฟฟ้าใหม่นะครับ คาลิปเปอร์ใหม่ที่มีคุณภาพดีกว่าเดิม อย่างเช่นของ Brembo ยางใหม่ แม็กซ์ใหม่ หน้าจอแสดงผลแบบใหม่ที่จะเป็นแบบ Full LCD ดิจิตอลเต็มรูปแบบ และอาจจะต้องรวมไปถึงเรื่องของท่อไอเสียใหม่ด้วยนั่นเอง และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่น่าสนใจสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ก็คือตัวรถของ ZX-6R รุ่นปัจจุบันนั้นยังไม่ผ่านมาตรฐาน Euro 5 ยังคงเป็นแค่มาตรฐาน Euro 4 กันอยู่ ดังนั้นแล้วทางยักษ์เขียวเองนั้นก็อาจจะต้องถือโอกาสนี้ในการปรับปรุงให้ตัวรถนั้นผ่านมาตรฐานใหม่กันด้วยเลยนะครับ โดยสเปคเครื่องยนต์ปัจจุบันของตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 636 cc แบบ 4 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว ให้แรงม้าสูงสุดโดยทำงานร่วมกับ ram air อยู่ที่ 136 PS ที่ 13,500 รอบต่อนาที torque หรือว่าแรงบิดสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ 70.8 นิวตันเมตรที่ 11,000 รอบต่อนาที ส่วนฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่ยังคงอยู่ใน ZX-6R ปกตินั้น แน่นอนว่าจะต้องมีการติดตั้งมาให้อยู่เหมือนเดิม อย่างในเรื่องของเทคโนโลยี KQS หรือว่า Kawasaki Quick Shifter สำหรับการเพิ่มเกียร์นะครับ เชื่อมโยงกับระบบการแสดงผลบนหน้าจอ วัดอัตราประหยัดน้ำมันของตัวรถ ระบบ Slipper Clutch และก็ระบบ KIBS หรือว่าระบบ ABS อัจฉริยะที่พัฒนาโดย Kawasaki เอง รวมไปถึงระบบ Traction Control มาให้นะครับ เพื่อป้องกันล้อหมุนฟรี และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับช่วยในการออกตัว มารอติดตามความเคลื่อนไหวของโปรเจกต์นี้กันได้ในช่วงปี 2021 หากว่ามีความคืบหน้าทางเราจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกครั้ง เพราะหากว่ามีการเปิดตัวกันจริงๆนะครับ แน่นอนว่ามันก็มีโอกาสสูงมากๆที่จะเข้ามาวางขายกันในประเทศไทยเราด้วยนั่นเอง